ร่วมแสดงความยินดีทรงผม
จะเป็น
ครับผมทรงผมก็เป็นสิ่งที่คิดมาค่อนข้าง
พี่พี่สาวๆไหมคะ
เตรียมตัวมาอยู่แล้วกับให้มันให้มัน match กับชุดนิดนึงวันนี้เขาบอกว่าในธีมชุดไทย
ไปคาวาอี้เหรอ
นอกจากชุดจะไทยและโบราณแล้วเนี่ยเรายังเอาเบ้าหน้าที่โบราณของเรามาเข้ากับผมด้วยครับตรงนี้ครับ
อันนี้ตัดถาวรเลยใช่ไหม
ไม่ไม่จริง ๆ มันมันก็เป็นผมผมปกตินี่แหละแต่ว่าพอดีว่าเซตให้มันเป็นแบบนี้
อย่าเอานมโดนเจ้าบ่าวนะคะเดี๋ยวเจ้าบ่าวเปลี่ยนใจ
ครับผมก็จริง ๆ
เอาละค่ะเชิญ
เพิ่งบอกช่างเมื่อเช้าว่าผมขอทรงที่แบบมันเป็นไทย
เชิญเพื่อนเจ้าสาวไวคาวาอี้ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะเป็นทรงนี้เหมือนกัน ช่างเซตออกมาดีงาม <laughs> ขอบคุณช่างมากๆ
แต่เบ้าหน้าเราก็แบบว่าหล่อแบบไทยๆหล่อขึ้น
ถ้าพี่เห็นอย่างนั้นผมก็จะไม่เถียงใดๆ จะไม่เถียงใดๆก็จริง ๆ แล้วเป็นคนหน้าวินเทจอยู่แล้วด้วยเป็นคนหน้าแก่นั่นแหละครับ
เชิญไปมีเพื่อน
เหมือนตอนนี้มีกระแสว่าชมตั้มแบบว่าหน้าแบบดีขึ้นหล่อ
ผมมันก็เลยเข้ากัน
ชาร์จแบต
ขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อดีขึ้นเหรอพี่ใช่ไหมก็จริงๆเราก็ดูแลแหละครับ ดูแลหน้าของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งตอนแรกแรก ๆ เลยตอนที่มันแบบว่าวิบัติมากๆอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอบ้างอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้หาหมอแล้ว
อ่ายิ้มพอดีเลยอ่าเชิญเซตต่อไปค่ะ
ตอนนี้ก็มันก็อยู่ตัวแล้วก็ใช้ของใช้ที่มันอะไรดีๆที่มันบำรุงหน้าไป
ทำอะไรบ้างอะครับครับ
ตอนแรกเลยนะฮะ ตอนแรกผมก็ไป คือหน้าผมอะมันมันเป็นหลุมลึกมาก ก็เลยไปไปเลเซอร์เพื่อให้หลุมมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อน ไปไหนก็หน้ามะกรูดตลอด พวกก็เรียกหน้ามะกรูดตลอดต้องคลุมหัวไปปิดแมสใส่แว่นเพราะว่าอาย
อ่าป่าเซตเมษาค่ะ เมษามาคนเดียวเหรอคะ
เป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ก็ตอนหลังก็ไปหาหมอก็ดีขึ้นแล้วตอนหลังก็
นึกว่าจะมีการควงมางานแต่งด้วย
หมอก็แพงไป บางทีเอ๊ะทำงานมาเงินไปไหนอ๋อให้หมอยืมใช้นี่เอง
อย่างที่เขาเมากันว่าทุ่มเงินล้านกับหน้า
อ่าเมษาพร้อม
ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้าน
นี่
รัวเลยค่ะ
ไม่ถึงล้าน อันนี้ ทำแค่ผิวหน้าอย่างเดียวทำแค่ผิวหน้าอย่างเดียวครับผมก็ไม่ถึงล้าน แต่ก็หมดไปเยอะ ก็เลยตอนหลังๆก็หยุดไว้ก่อนหมอ
เชิญเลยค่ะ
มีฉีดโบทงโบท็อกซ์หน้า
อ่า
มีครับล่าสุดไปโดนหน้าผากมา เป็นคนหน้าผากย่นเป็นกรรมพันธุ์ คือคือเป็นคนแสดงสีหน้าชัดนิดนึงครับผมก็ไปเลยไปโดนหน้าผากมาทุกวันนี้ยักคิ้วไม่ได้แล้ว ครับผมค่อนข้างตึงนิดนึง
ยืนยันไม่มีเรื่องของการทำศัลยกรรม
อ๋อไม่มีครับ ไม่มีไม่มีผม หน้าผมแค่โบท็อกหน้าผากไม่ให้มันย่นแค่นั้นครับ อย่างเดียว
กลัวไหมว่าคนจะทักว่าเราแบบหน้าแน่นอะไรตอน
ครอบครัวไหนครบแล้วเข้าเลยนะคะครอบครัวไหนครบแล้วเข้า
หน้าแน่นว่าแบบศัลยกรรมอย่างเงี้ยเหรอ
ตึงอะไรอย่างงี้
ได้เลยค่ะ
ไม่มีศัลยกรรมถ้าศัลยกรรมได้แค่นี้ ผมเสียดายตังค์มาก เอาจริงๆครับผม
มีคิดบ้างไหมพี่พี่ตั้มมีคิดบ้างไหมว่าจะแบบจะทำอะไรเพิ่มอีกไหม
ก็ไม่แหละครับจริง ๆ แล้วอะเป้าหมายสูงสุดของผมอะคือคนมันเคยหน้าพังหน้าเละมาก่อนอะแค่ผิวหน้าดีอะผมโอเคแล้วไงแค่ผิวหน้าดีผมโอเคแล้ว
เอาหลายกล้องหน่อยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไปทำศัลยกรรมอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่า พ่อแม่ให้มาเท่านี้ก็โอเคแล้วครับผม
เหมือนตอนนี้เราก็มั่นใจแบบไปทำงานแล้วก็แบบมั่นใจในหน้ามาก
ผมมั่นใจขึ้นเยอะพี่แต่ก่อนเดินต้องฟุบหน้าหนีอย่างเงี้ยทุกวันนี้มั่นใจขึ้นเยอะมากครับผม
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้
เพื่อนๆว่าไงบ้างอะแบบมีแบบกระแสตอบรับยังไงแบบเกี่ยวกับหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
เชิญค่ะ
ทุกวันนี้เดินเหย่อเพื่อนมากใครสิวขึ้นนี่หยี แต่ก่อนเอาผมไม่หนักมากไอ้หน้าคังคกไอ้หน้าลูกลังสารพัดที่เราจะโดน
เอามีแอบเซล
ทุกวันนี้ใครสิวขึ้นนี่หยีใส่เลย
โอเคเชิญค่ะ
มีคนมาขอเคล็ดลับเราบ้างไหม
ขอเคล็ดลับไหมมีนะ มาขอเคล็ดลับจนเราต้องทำสิ่งทำผลิตภัณฑ์ขายอ่ะ
อ๋อครอบครัวเพื่อนแม่นะคะ
เออจนเราต้องทำผลิตภัณฑ์ขายมันเป็นตอนหลังทำครีม
เชิญค่ะ อ๋อญาติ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 แม่
ทำครีมที่มันรักษาเรื่องสิวอ่ะเป็นสิวเซียน สิวอักเสบสิวอะไรเงี้ยเราไปปรึกษาหมอเลย
ขยับมาด้านนี้นิดนึงค่ะโอเค
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียเงินไปเราต้องเอาคืนนะเราต้องเอาคืนแล้วเราก็ต้องรู้แบบอยากให้คนอื่นหายด้วยทุกคนแบบเออเราเข้าใจอะคนเป็นสิวมันไม่มั่นใจใช่ไหมเราก็ไปหา
พอค่ะ ซ้อนไหล่นะคะซ้อนไหล่ เอาแม่แม่แม่จะอยู่ไหน
ยายาอะไรมาอย่างเงี้ยมาทำทำไปปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์ จึงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องสิวโดยเฉพาะเลย
ทุ่มไปกี่หลักคะสำหรับธุรกิจนี้
ใช่
หนึ่งสอง
ก็ ประมาณนึงอยู่แต่ว่าไม่ให้เจ็บตัวมาก เพราะเราก็ไม่ไม่
โอเคอีกกล้องหนึ่งค่ะอีกกล้องหนึ่ง
ไม่ถึง ไม่ถึงแปดไม่ถึงเจ็ดครับผมก็ประมาณนึงไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
ยิ้มรอเลยนะคะยิ้มรอ
แต่เรากลัวเจ็บตัวเพราะเราไม่ใช่นักธุรกิจอะไรขนาดนั้น เราแค่อยาก
โอเคค่ะครอบครัวต่อไปเชิญค่ะ
ทำออกมาให้ รู้สึกว่าเออคนใช้แล้วหายใช้แล้วแบบมั่นใจขึ้นเราเข้าใจไงเราเคยเป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทำคนเดียวหรือว่าหุ้นกับใคร
คนเดียวเลยครับทำคนเดียวเลยเราไม่กล้าไปขอใครหุ้นด้วยกลัวเขาไม่มั่นใจกับเรามากกว่า เพราะเราช่วงแรกเราก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันก็เลยทำสิ่งนี้ออกมา แต่พอเราเอามาลองใช้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันใช้ดีจริง ๆ ผมใช้แล้วก็ลองหยุดใช้ดูซิว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ไหมมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยจนมั่นใจทำมาเป็นปีแล้วนะทำมาเป็นปีแล้วก็ถึงเอาออกมาทำให้ให้ทุกคนได้ลองใช้กัน
สำหรับตอนนี้คืนทุนยังครับ
อะไรนะฮะ
คืนทุนหรือยัง
ยังผมเพิ่งขายมาได้เดือนครึ่งเอง ผมขายมาได้เดือนครึ่งไปออกบูธแรกมาที่ลาดพร้าวดาวคะนองอ่ะเออไปออกครั้งแรกก็โอเคครับคนให้การตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่า
ฝากตากล้องถ่ายให้ด้วยค่ะ
มีคนเคยสั่งจากทางอินเทอร์เน็ตทางอินสตาแกรมเนี้ยเขาก็ซื้อเพิ่มซื้อไปใช้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆเลย
โอเค เอากล้องเมนก่อนเนาะ มองกล้องเมนนะคะ
จะยึดเป็นอาชีพหลักเลยไหมครับ
ไม่ครับจริง
พี่ฝ้ายเอง
ๆ แล้ว หลักคืออยู่ตรงนี้แหละ หลักคืออยู่ตรงนี้ จริง ๆ ตรงนั้นขอให้เป็นแบบว่าเป็นเสริมให้พ่อแม่ทำแล้วก็อยากให้คนหาย
วันนี้ทีมชุดไทยนะทีมไทย
อยากให้คนที่มันมันมันอึดอัดแบบเราอย่างเงี้ยเขาดีขึ้นครับ
บางคนก็หลุดทีมไปบ้าง
จะทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับหลังจากนี้
รีบไงงานเร็ว
ตอนนี้คงยังไม่ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เรียนด้วยทำงานด้วยค่อนข้างเยอะมากๆแล้ว ก็ตอนนี้ยังคงไม่ทำอะไรครับผมยังอยู่ตรงนี้
โอเคครอบครัวต่อไปเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ